สวัสดีนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ วันนี้เรามาดูเหรียญหลวงพ่อคูณ เสา5รุ่นรวยไม่เลิกนะครับ ปีพ.ศ. 2536 นะครับ วันที่ 27 มีนาคม 2537 ก็คือตรงกับวันเสาร์5ในปีนั้นนะครับ รุ่นนี้นะครับ คือผมเองก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องพระ ไม่มีเลยนะครับเอาตรงก็คือไม่มีความรู้เรื่องพระ ไม่ใช่เซียนพระไม่ได้ใดๆนะครับ แต่ว่า ผมเนี่ยที่ มีเหรียญหลวงพ่อคูณมาโพสต์ในวันนี้นะครับ เนื่องจากว่าผมเองเนี่ย ศรัทธาหลวงพ่อคูณนะครับ คือศรัทธาเนี่ยไม่ใช่ว่าศรัทธาที่วัตถุมงคลของท่านนะ ก็ศรัทธาวัตถุมงคลของท่านด้วยครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยคือผมอาจจะชอบ แล้วก็ศรัทธาในส่วนที่เป็นหลักธรรมคำสอนของท่านนะครับ ท่านสอนเวลาท่านเทศท่านสอนเนี่ยท่านจะให้สติปัญญามากกว่านะครับ ที่จะให้เชื่อในเรื่องของ วัตถุมงคลต่างๆนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับคือผมเองก็ไม่ทราบว่าสร้างกี่เหรียญนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยครับเหรียญรุ่นเนี้ยมันจะมีโค้ดตัวนี้ครับ ตัวมิเนี่ยครับ โค้ดตัวมิ ตัวนี้ครับ คือบางสำนักบางเซียนเนี่ย <coughs> บอกว่า ถ้าเป็นเหรียญแท้นะครับต้องเป็นตัวโค้ดมิที่เป็นตัวตอกนะครับ แต่ถ้าเป็นโค้ดหล่อแบบเนี้ยเป็นตัวทำเสริมหรือจะบอกว่าเป็นของเก๊นะครับ คือผมดูจากได้หลายคลิปนะครับ ก็ตีเป็นประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมจะพูดถึงเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ผมได้มานะ วันนั้นผมไปเฝ้าไข้พ่อนะครับ คุณพ่อป่วยที่โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ผมก็ไปเฝ้าไข้พ่อ วันนั้นมีพระอยู่รูปหนึ่งนะครับ อยู่ข้างๆเตียงของพ่อเลยครับ เขาเห็นผมไปเฝ้าดูแลพ่อตอนป่วยอยู่ท่านก็เลย หยิบเหรียญรุ่นนี้มาให้ครับ เขาบอกว่าเก็บไว้ให้ดีนะวันข้างหน้าอาจจะหายากนะครับ อาจจะแพงนะครับ คือท่านก็แก่นะครับ ผมต้องบอกว่าคือผมเนี่ย ได้มาเมื่อหลายปีแล้วนะครับ10 กว่าปีที่แล้วนะครับ คือไม่รู้ว่าถ้าเกิดเหรียญรุ่นเนี้ยโค้ดหล่อไอตัวโค้ดหล่อตัวมิตัวเนี้ยเป็นของปลอม เป็นของเก๊เนี่ยมันก็คงจะทำเก๊ออกมานานมากแล้วนะครับ คือผมต้องบอกว่าที่มาที่ไปเป็นแบบนี้นะครับ ท่านให้มาตอนนั้นนะครับบอกว่าเก็บไว้ให้ดีนะครับเขาบอกว่า ชอบผมมันดูแลพ่ออะไรเงี้ยครับก็เลยให้เหรียญนี้มานะครับ เหรียญนี้ ถ้าผม พูดแบบว่าไม่ได้ มีความรู้เรื่องพระนะครับ ผมมองว่าเหรียญรุ่นนี้ ก็สวยนะครับ คมดีนะครับ คมมากนะครับ เห็นไหมฮะ ดูตัวอักษรนะครับ ตัวหนังสือนะครับ เสา5รุ่นรวยไม่เลิกคมนะครับ เหรียญยังสมบูรณ์อยู่เลย ยังไม่ได้ใช้ ยังไม่ผ่านการใช้งานมาก่อนนะครับ บางเพจเนี่ยก็โพสต์มานะครับ ตรง ชายคาตรงขานะครับ ตรงเนี่ย จะมี เขาเรียกอะไรนะ มันล้นออกมาครับ ปั๊มล้นออกมา อันนั้นคือของแท้ อันนี้ไม่มีก็คือของปลอมใช่ไหมครับ อันนี้คือผมไม่รู้จริงๆนะครับ คนที่จะรู้นะ ผมต้องบอกว่าคนที่จะรู้จริงๆคือคนที่อยู่ในพิธี วันนั้นนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเหรียญรุ่นนี้สร้างมากี่เหรียญนะครับ คืออยากให้คนที่รู้คนอยู่ในพิธีมาตอบมากเลยนะ ผมอยากรู้เหรียญรุ่นเนี้ย ที่แน่ๆครับ ผมเชื่อว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญแท้ เป็นเหรียญแท้ แล้วก็ ทัน อยู่ในการปลุกเสกของหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อปลุกเสกมานะครับ อันนี้คือผมเอาความรู้สึกตัวเองเป็นเกณฑ์นะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับ จะมีตัวยันอักขระล้อมรอบนะครับ แล้วก็เป็นยันดวงปกติของหลวงพ่อนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ยันล้อมแล้วก็ มี คูณทองดีนะครับ แล้วก็มีแต่ ทรัพย์ นะครับ แล้วจะมี รอกอด้วยตรงนี้ครับ เห็นบอกว่าบางเพจเนี่ยตัวเนี้ยจะหายากนะครับ ที่ถ้ามีตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้ามีรอกออยู่ข้างในเนี่ยครับ บางอันคือไม่มีคือโล่งไปเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีออกมาเยอะนะครับ ผมเห็นหลายๆเพจโพสต์นะครับ แบบนี้ก็มีครับ แบบนี้เขาเองก็บอกว่าเขาได้มาจากหลวง เขาได้มาจากวัด เนี่ยแบบโค้ดนูนนี่แหละ เนี่ย เขาบอกว่าเขาได้มาจากวัด ทีนี้ก็แปลว่าเขาเอามาจากวัดนี่ก็ของปลอมใช่ไหมครับ <laughs> อ่ะ ก็เอาเป็นว่าศึกษาร่วมกันนะครับ ศึกษาร่วมกันนะครับ โดยส่วนตัวเหรียญรุ่นเนี้ยผมว่า คมดีนะ สวยดี ผมมีความ ตั้งใจว่าจะไปเลี่ยมแขวนคอด้วยซ้ำนะครับ แขวนใช้เอาไว้เป็นสิริมงคลกับตัวเอง เพราะว่าผมก็ ศรัทธาหลวงพ่ออยู่แล้วนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ เป็นรุ่นมงคลนะครับ รุ่นรวยไม่เลิกนะครับ จากที่ดูประวัติการสร้างนะครับ มีผู้คน ที่เข้าร่วมพิธีบอกว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านปลุกเสกอย่างดีเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ท่านก็ได้ มีวาจาสิทธิ์ด้วยนะครับ ท่านบอกว่าขอให้รวยไม่เลิกเด้อแกบอกนะครับ <laughs> บอกลูกศิษย์ที่เข้าร่วมพิธีในวันนั้นนะครับ ผมก็เลยมองว่าโอ้โหเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญที่ดีนะครับ เพราะว่าต่อไปเนี่ย มันจะหายากแล้วก็เป็นเหรียญที่ทรงคุณค่ามากเหรียญสวยนะครับ ผมชอบนะครับ เป็นท่านั่งของท่าน ท่านชอบนั่งแบบนี้อยู่แล้วนะครับ คมหรือว่าท่านไหนนะครับผมอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า จริงๆอ่ะ เขาทำออกมาแบบไหนกันแน่นะครับที่จริงอยากได้คนในพิธีคนที่ ไป หรือว่าคนทำเหรียญรุ่นนี้ครับมาตอบคำถามรุ่นนี้ทีผมอยากรู้มากเลยนะครับ <laughs> ผมจะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมทุกคนก็จะได้รู้เลยครับไม่ใช่จะฟังแต่เซียนพระนะครับเซียนพระบางคนบอกว่า ให้โพสเฉพาะตัวที่เป็น โค้ดตอกนะครับโอ้โหแล้วถ้าเกิดเป็นโค้ดนูนแบบนี้ก็ คนที่มีอยู่เขาก็คิดว่าของเขาปลอมเลยครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็รบกวนผู้รู้หน่อยนะครับ รบกวนท่านไหนที่มีความรู้เรื่องนี้นะครับมีความรู้ของเหรียญรุ่นนี้ครับ ช่วยมาให้ข้อมูลทีครับว่าตกลงมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ คนที่เขามีเหรียญรุ่นนี้เขาจะได้ เขาจะได้ไม่เสียใจครับเอาอย่างนี้ดีกว่า เพราะผมมองว่าหลายคนที่มีเหรียญรุ่นนี้เขาออกมาโพสเนี่ยเขาก็มีที่มาที่ไปของเหรียญนะครับเขาบอกว่าไปได้มาจากวัด เลยนะครับหลวงพ่อให้มาก็มีครับ หลวงพ่อให้มารับจากมือหลวงพ่อเลยครับรุ่นแบบนี้เลยนะครับเป็นโค้ดนูนแบบนี้ด้วยถ้าจะบอกว่ารับจากมือหลวงพ่อ โค้ดนูนแบบนี้เป็นของปลอมผมก็งงเลยนะครับคือผมไม่อยากจะชงให้เหรียญตัวเองเป็นเหรียญแท้นะครับผมไม่ได้คิดแบบนั้น แต่ผมยังมองว่าคนที่กำลังวิเคราะห์ว่า โค้ดนูนกับโค้ดตอกเนี่ย มันจะดันราคากันเนี่ย เขาจะให้ราคาของโค้ดตอกนะครับ หรือว่ามันมีน้อยกว่าหรือยังไงครับมันก็เลยทำให้เหรียญแท้เนี่ย บางทีเหรียญที่เป็นอยู่ในพิธีเหรียญที่เป็นแบบเนี้ย มันก็เสียหายไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นครับขอร้องครับแล้วก็ขอความรู้จากคนที่มีความรู้เรื่องของเหรียญรุ่นนี้มาให้ข้อมูลทีครับ จะได้ สบายใจจะได้อุ่นใจสำหรับคนที่เขามีเขาจะได้ไม่คิดว่าของเหรียญของตัวเองเก๊นะครับ เหรียญสวยนะครับสำหรับส่วนตัวผมเหรียญรุ่นนี้สวยนะครับเป็นเหรียญคมนะครับ ถ้าเหรียญปลอมมันจะเบลอๆนะโดยส่วนตัวนะครับ นี่ครับเหรียญคมนะฮะ มีรูปประคำเรียงครบทุกเม็ดนะครับ สวยคมนะครับเดี๋ยวอีก สัก มีตังก่อนนะครับผมจะไปเลี่ยมนะครับไปเลี่ยมแขวนติดตัวเพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวเองนะครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือการได้มามันก็เป็นสิริมงคลนะครับเพราะว่าพระท่านให้มานะครับ ก็เลยอยากจะเก็บอยากจะ แขวนเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ด้วยความที่ตัวเองศรัทธาของหลวงพ่ออยู่แล้วนะครับ อ่ะตามที่ได้ร้องขอไว้ครับ ท่านไหนที่มีข้อมูลจริงๆนะครับขอผู้รู้จริงๆนะครับตอบให้ทีครับว่าตกลงไอ้โค้ดนูนกับโค้ดตอกเนี่ย เก๊แท้มันเป็นยังไงกันแน่ครับ ผมอยากจะได้ข้อมูลแล้วสำหรับให้ความรู้สำหรับคนที่เขาไม่รู้ด้วยครับ เขาจะได้ไม่คิดไปเองหรือไม่ก็จะได้รู้ว่าเหรียญแท้เหรียญเก๊ โคดนูนมันตอกทำไมหรือว่าโคดไม่ใช่โคดตอกเนี่ย มีกี่เหรียญอยู่ในพิธียังไงแล้วโคดนูนแบบเนี้ยได้ผ่านการปลุกเสกหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สงสัยนะผมดูได้หลายคลิปนะครับผมว่าโอ้อะไรกันเนี่ย คือตกลงเหรียญไหนแท้กันแน่เนี่ยรุ่นไหนแบบไหนแท้แบบไหนเก๊ นะครับ สับสนนะครับสับสนอันนี้เป็นขอบเหรียญนะครับ คือผมไม่สนว่าเหรียญรุ่นนี้จะของผมเนี่ยจะเก๊จะแท้เพราะว่าผมไม่ได้ขายอยู่แล้วครับ ผมจะเก็บไว้นะครับแล้วก็เก็บไว้เลี่ยมนะครับแล้วก็แขวนติดตัวนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มีคำแนะนำอันไหนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปหรือคำติชมต่างๆนะครับได้ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือนะครับมีอะไรแนะนำนะครับก็ได้เสมอนะครับผมยินดีรับคำแนะนำนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ